ไปเฮ็ดอหย่างอยู่คือบ่ฟ้าวพากันมา
อ้าว
สิถ่ายครูไปนำเอาอยู่ไสฟ้าวเข้ามามานั่งนั่งบ่ต้องปากเดี๋ยวสิหาให้เฮ็ดสวัสดีครับ
<laughs> คุณครูจะได้มาโหดแต่นักเรียนก็หนีเบิดตั่วนั้นนี่ <chuckles>
คุณครูฮักคุณครูดาคุณครูดาคุณครูฮักตัวเพิ่นว่านะครับ
รักดอกจึงยักหยอกจึงหยอกเล่นว่าติ โอ๊ยเนาะ อันนี้คุณครู อั่น
คุณครูอนุชิต
อ่าอนุชิตครับพี่น้องครับ คุณครูที่เคยสอนน้องอุ๋งอิ๋งในภาควิชา
การงานอาชีพ
การงานอาชีพและเทคโนโลยีอยู่บ่
บอบอบอเทคโนโลยีไปอยู่
<laughs>
เทคโนโลยีออกแล้วตอนนี้
วิทยาศาสตร์
บ่
การงานอาชีพ
โอ๊ย เราคือรุ่นเก่าแท้ <laughs>
เก่าแฮงอย่าบอกเรื่องเก่ามันสิไปฮอด
สปช. บ่ <laughs>
นะครับ
เทคโนโลยี
อันนี้ก็
เออ <coughs>
พระเอกสร้างนะครับเพิ่นมาหาอยู่โรงเรียนนะครับพระเอกมูนี่แหละเป็นมูกันเรียนตั้งแต่สมัยเรียนโรงเรียนมัธยมนะครับอยู่กันทรมนะครับ
อืมนี่ครับ ครับ
แต่เพิ่นนี่สิอยู่ห้องห้องสามมต้นผมนี่สิอยู่ห้องสิบแต่ได้คุกคีกันได้ทำงานกันเพราะว่ากีฬาสีเนาะเขาสิอยู่สีเดียวกันมา
แม่นกีฬาสี
สิอยู่สีเดียวกันนะครับก็ติดตามผลงานเพื่อนตลอดนะครับติดตามผลงานเพื่อนตลอดไปใส่อยู่ใส่มองใดอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจนะครับอยู่ใกล้ก็ได้ไปให้กำลังใจกันนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ดีใจนะครับที่เพื่อนได้มาล่ำอยู่ใกล้นะครับมาล่ำอยู่เลาะโรงเรียนเพื่อนก็มาหานะครับก็ก็ดีนะครับที่ยังคิด
คิดถึงกัน
พ้อกันเสมอ
คิดถึงคิดถึง
นะครับทุกๆคนนะครับบ่ทิ้งบ่ปากันนะครับหมู่แต่ละคน
อืม ก็คือเก่าเด้อพี่น้อง
นะครับ
บ่เฒ่าไปหน้าเดะนี่ คือเก่า ก็ยังคือเด็กน้อยคือเก่านี่ก็เด็กน้อยคือเก่าอีหลี
บ่เฒ่าเด้อ
ปากเป็นคือเก่าอยู่บ่
เออ
<chuckles>
ปากกะเป็นคือเก่า
บ่ปากบ่เป็นคือเก่าแล้ว
ไปก็เก่า
<laughs>
บ่ได้สามสิบเท่าที่ไม่ซื้อได้เนาะ
อือ สามสิบก็มีแนวเฮ็ดอยู่เนาะ
มันเคยย่านไผบ่ตอนมันเรียนหนังสือ
เออ
ครับ บ่ บ่
บ่บ่ย้านบ่ย้าน
บ่ย้านครับอาจารย์
อืม
บ่ บ่ค่อยย้านผู้ใด ส่วน ส่วนมากก็ย่างเหินอ้อมโรงเรียนอยู่
หลวงพ่อมาเป็นครูกับบ่ย้านผู้ใด
เออ <laughs>
ว่าเขาตะลึงเบิดเนาะเพราะอย่างเนาะเขาตะลึงว่าหมอนี่ได้เป็นครูเนาะปกติสิอยู่ไสอยู่สนามวอลเลย์
เออ
เล่นวอลเลย์เล่นโดมิโนเท่านั้นแหล้ว
อืม วอลเลย์เด้อพี่น้องนี่นักกีฬาเดะนี่
เวียกอืม
นักกีฬาโรงเรียน นักกีฬาโรงเรียนเดะนี่
โอ้ยเว้าหา
ตีวอลเลย์ว่าซั้น
เดิมพัน
แต่ว่าก็บ่ยืดเด้อ <laughs> สูง บ่ บ่ถามความสูงดอก
มันสิบอกเลขผิด
แต่ว่าก็เป็นนักวอลเลย์ครับพี่น้อง นักกีฬาโรงเรียนนะครับพี่น้อง ว้าย ไปฮอดพุ จั่งใด ไปฮอดกรุงเทพกรุงไทยพู้นใด วอลเลย์วอลเลย์ก็ดาย
ไปกับ
ถามเบิ่งเคยด่าอุ๋งอิ๋งบ่น่ะอุ๋งอิ๋งมาเรียนสวย
เคยด่าอุ๋งอิ๋งบ่
เคยด่าอุ๋งอิ๋งบ่เคยอยู่แล้ว
เนี่ย <chuckles>
นะครับเพราะว่าครูนี่มันเป็นเทคนิคการสอนของคุณครูนะครับ
อืมเป็นเทคนิคการสอน
คุณครูสิหยอกก่อนจักหน่อยสาแน่นอนแน่บ่ได้ใดครูจะหยอกก่อนนะครับอันดับแรกหยอกด้วยการใส่คำบอกที่น่ารักน่ารัก
<chuckles>
นะครับในรูปแบบของคุณครูเอง
อืม เฉพาะน้องมันจื่อได้ล่ะเนาะ
นะครับ เออน้องมันจื่อได้อยู่แล้วนะครับจื่อคุณครูได้อยู่แล้ว
ที่แรกเห็นน้องโพสต์นั่น คุณครูนั่น เห็นแท็กกันจักอย่าง อิหยังจักอย่างนี่ล่ะ น้องมาบริจาควัน วันหยังเกาะรึ
ป้า
ป้าป้าครับ
ผ้าป่าแม่นบ่ เห็นถ่ายรูปกันน่ะ
ป้า
ฮือ
อืม
ก็เลย อั่น พีเบิ่งใหม่ พีรูปหั้นนะ อุ๊ย พีรูปพะนะ
อืมโอ้โหคือไทยกันทะลุเนี่ย
เออ ก็เลยพีรูปเบิ่งใหม่ เฮ้อ มันแม่นบ่วะ ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง เข้าไปเบิ่งเฟซ เออ แม่นอีหลี <laughs> เห็นมันอีหลีตั่วนี้ซั้นดอก เอ้า สอนอุ๋งอิ๋งพร้อมซั้นหนิ เอ้า ซั้นก็เลยไป ก็เลยได้ถามกันบาดนี้ เอ้า เป็นจั่งใดมาจั่งใดบาดนี้
เป็นยังไงมาจังได
อันนี้อันนี้โรงเรียนแรกเลยแม่นบ่ที่ได้สอน
โรงเรียนแรกเขาสอบบรรจุกลับมาอยู่นี่เลย
อืม
มาอยู่นี่ตั้งแต่ปี
ครูคืนถิ่นตั่วหนิ <laughs>
ปี <laughs> ปีหกสองมาอยู่แต่ปีหกสองน้องเขามาปีหกสามหกสี่มั้งประมาณ
อืม
ประมาณนี้น้องเขามาปีหกสามก็ต่อต่อกันนี่แหละผมมาปีหกสองเป็นโรงเรียนแรกที่มาบรรจุตรงนี้นะครับบอกถึงน้องก็ได้ก็ได้สอนตั้งแต่เขามา
เข้ามาก็ อืม เป็นจั่งใด
ว่าน้องน้องย้ายเขามาตอน
การเรียนน้องเป็นจั่งใดแหน่
ตอนมสองก็ น่ารักเป็นเด็กน่ารักทุกคนทั่วไปไปเบิ่งใบเกียรติก็ได้ว่าครูอนุชิตให้เพิ่นเท่าใดนะครับ
จะให้เก่งให้อะไรก็
<chuckles> แน่
ตอนเรียนว่าจะเก่งมากก็ไม่
<laughs>
ก็
ใช่เพราะว่า
การงานอาชีพเด้อ
ก็ไม่ได้
ด้วยเวลา
ไปเบิ่งก่อน <chuckles>
อะไรหลายๆอย่างแต่ก่อนเพิ่นก็เป็นเด็กน้อยน่ารักนะน่ารักไม่ใช่แต่ก่อนหรอกตอนนี้ก็น่ารักนะครับก็คือแต่ก่อนก็ยังไม่ได้มีงานรำอะไรมากตอนที่เขามาแรกๆนะครับก็เออเพิ่นหลังจากนั้นครับเพิ่นก็มีมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่จะมาเยอะๆๆตอนช่วงมมสามจะขึ้นมสี่ประมาณเนี้ย
งาน
อืม
งานเริ่มเข้าหลาย
งานเพิ่นจะเริ่มเข้าหลาย
งานเริ่มเข้าแล้วเริ่ม
นะครับแต่ว่า
อืม
โควิดซาซา
คันเรามีงานมีงานมีจ็อบหยังสิก็กับเพิ่นนั่นล่ะมีงานเลี้ยงงานหยังกับอุ๋งอิ๋งนะครับงานประมงประเมินร้องพงร้องเพลงก็อุ๋งอิ๋งนะครับก็จนเพิ่นได้รางวัลระดับชาติพุ่นล่ะนะครับ
อืมระดับชาตินี่ทางใดน้อครับ
รางวัลอ่า รางวัลร้องเพลงเนาะปีปีหกห้า
ปีหกห้าที่ว่าเขาไปอยู่ชลบุรีแล้วก็ขับรถมาแล้วก็กลับไปอะไร
ศิลปหัตถกรรม ศิลปหัตถกรรม
ที่ไปจัดอยู่ร้อยเอ็ด
นะครับเพิ่นได้รับรางวัลระดับชาติมาเพราะว่าอยู่นี่เพิ่นจะเมาแหละถ้ามีงานรำงานร้องก็สิเป็นเพิ่นนะครับที่
อืม อืม อุ๋งอิ๋งเหมาเลยนะครับ
ที่ที่ตรงนี้นะครับเพราะว่าเวลาคุณมีงานเลี้ยงงานประเมินงานอะไรเวลาเราต้อนรับคณะกรรมการ
ตอนรับแขก
นะครับก็จะเป็นต้อนรับแขกก็จะเป็นเป็นเพิ่นนะครับก็เพิ่นก็มาขึ้นเวทีอยู่นี่แหละมือมือปีที่แล้วเนาะสิบสองเช้าเพิ่นมานี่
สิบสองเช้า
มากับแม่หน่อยแหละ
ครับ
นะครับแล้วก็ยามมื้อแลงเพิ่นก็ไปขึ้นอ่าสาวสาวน้อยเนาะอยู่วัดนะครับก็
ครับ
ก็เห็นมาเรื่อยๆก็ติดตามนะครับหลายๆช่องทางก็หลายๆคนแค่พิมพ์เข้ามาอุ๋งอิ๋งนี่เจ้าสิว่ายูทูบเบอร์คนใดแน่เนาะ
อืม
อืม
ขึ้นหลายอย่างเลย
แล้วเห็นน้องทีแรก เห็น อั่น เห็นหมู่บัดนี้
อืม
เห็นคลิปใดก่อน เห็น เห็น เห็นช้างนี่คลิปใดก่อน
เห็นสร้างสร้างนี่หูอยู่แล้วว่าสร้างอยู่
สาวน้อย
อยู่ไหนอยู่สาวน้อย
อาฮะ
เพราะว่าน้องนี่ไปหลังสร้าง
อืม
เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าช้างนี่อยู่อยู่สาวน้อยมาก่อนแล้วก็ก่อนที่จะมีน้องเออก็ก็ติดตามไว้เอามีมีเฟซมีอะไร
ติดตามซื่อซื่อเดะ ติดตามซื่อซื่อแต่บ่ปากเดะครับ
นะครับ
เออเออเงียบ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 
มี มีเฟซมีอะไร ไม่ไม่ไม่เคยพูดถึงนะไม่ไม่ได้บอกว่าฉันมีเพื่อนอยู่ตรงนี้นะอะไรเงี้ยก็ ก็มีเพื่อนนะครับเออลูกศิษย์ไปแล้วก็ก็เห็นก็ดังขึ้นเรื่อยๆตามลำดับเนาะก็ดูไปก็มีคนถ่ายตรงถ่ายทอดของของชาตินี่ก็คือจังแต่ก่อนก็คือยังเห็นแชร์คลิปมาน้ำเฟซน้ำหยังอยู่นะครับแต่ตอนนี้เพิ่นน่าจะไปเปิดเป็นช่องหลักแล้วช่องสร้างรายได้เห็นบ่
อืมอืม
ก็ช่องเก่านั่นล่ะแต่ว่าบ่ค่อยได้แชร์
เออ เออ แต่ว่า เออปกติเราจะติดตามจาก Facebook เราเป็นเพื่อนกันใน Facebook อยู่แล้วก็เออเพิ่นแชร์มามีช่องเพิ่นแน่เฮาก็ได้เบิ่งนะครับเพราะว่าก็เกิดภาระอย่างหลายๆอย่างแต่ว่าถ้าอยู่ใกล้หรืออยู่ใกล้เนี่ยบริเวณตรงไหนที่ไปได้ก็จะไปให้กำลังใจเพื่อนเสมอนะครับไปให้กำลังใจลูกศิษย์
ครับ บ่
เบื้อง
เสมอ
จะเป็นอำเภอเมือง
หลังเบื้องหลังบ่แสดงตัวบ่
นะครับ แต่ว่าก็บ่ได้
บ่ค่อย บ่ค่อยแสดงตัวครับ
บ่ได้ไป ว่าเพิ่นเป็นไผเป็นไผไม่ได้ใส่นะผู้ลางคนเพิ่นก็บ่ได้อยากรู้จักเฮาได้ล่ะเนาะ
เพิ่นอยากรู้จักอยู่ดอกครูอั่นครูผู้นี้ล่ะครูผู้นี้มันเคยด่าอุ๋งอิ๋งอยู่ดอก
เออเพิ่นอยากรู้จักกับอนุชิตพัดทาบเด้อครับ
ครูผู้นี้ล่ะเคยด่าอุ๋งอิ๋งอยู่ดอก
เดี๋ยวรถทัวร์มาจอดใดมันบ่มีหม้องจอดใด
จอดเลยมื้อนี้หลายคันอยู่
เออ
มาจอดเลยรถทัวร์ เคยด่าเดะนี่
อืมด่าด่าดิด่า
เออด่าก็ญ้อนรักนั่นล่ะว่า มี มีครูคนใดแหน่บ่เคยด่าลูกศิษย์ <chuckles> บ่มีเดะพี่น้อง อีหลีครับ
ต้องด่าให้เพิ่นจำ
แม่น แต่เราก็ยัง
จำเฮาได้
แต่เราก็ยังถูก
แต่เฮาก็ยังถือ
โดยเฉพาะอาจารย์ เออ
เออเฮาบ่ต้องไปว่าเพิ่นเพิ่นดอก
<laughs> ซุมื้อนี้ก็ได้ดีญ้อนเลานั่นล่ะ
เออเฮาก็คิดฮอดเลาเสมอว่าเลาด่าเฮา
เราต้องคิดว่าคำด่าที่ครูด่าเขาไม่ได้ด่าเพราะความเกลียดไง
อยากด่าอยากให้ได้
จ้ะ
อยากให้ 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 อยากให้จำ อยากให้ได้ อยากให้รู้ อยากให้รู้อย่างถ่องแท้ว่ามันเป็นจั่งซี้เด้อ
แม่นเฮาก็พยายามแหละมีอะไรเราก็ให้หมด
อือมันเป็นทักษะ <chuckles> ทักษะในการสอน
ความรู้นะครับ
<chuckles>
เป็นเทคนิคมันเป็นเทคนิคการสอน
เทคนิคนะครับ
ก็อยู่มารับก็อยู่มห้าเนาะจริงๆก็อยากให้เขาจบนี่แหละมหกแต่ว่าด้วยหลายอย่าง
แต่ก็ต่อได้ใช่ไหมครับต่อ
ก็ต่อได้แต่ว่าพอดีเพื่อนก็
ทำเรื่องแล้ว
ประสงค์จะไปกศน
จะ อ๋อ
งานงานเยอะ
ตามตาม ตามเพลงเลย ตามเพลงเพิ่น หอบวุฒิ ม. สาม ไป กศน. ก็ญ้อนว่าภาระทางบ้านหลาย
คือ
อยากหาเงินให้พ่อให้แม่ โอ๊ย ความคิดเด็กน้อยส่ำนี้มันก็ถือว่า
ส่ำถ้าแม่นเราเฮ็ดหยังอยู่ฮึ
สุดยอดแล้วครับ
บุญแม่บุญอุ๋งอิ๋งบุญ
เราอายุส่ำนี้เรายังเฮ็ดหยังอยู่ยังแล่น
คุณ เราเรียนอยู่เดะ สิบเจ็ดสิบหกเราเรียนอยู่เดะ
เรียนก็เรียนเรียนซื่อ
แต่ว่าแต่
เรียนซื่อๆเลย
ๆเออเรียนซื่อๆเลย
ว่าทางแต่ว่าทางช้างนี่สิเป็น เป็นร้องเพลงนำร้านหมูกระทะมากกว่า
อืม
อุ๊ย
ไปขอเงินอ่ะ
คันเว้า ย้อนหลังเจ้าของก็อันนี้คือกัน
เออ
ร้องเพลงร้านหมูกระทะแล้วสองทุ่มก็จั่งเมือ อนุชิตจะรู้นะว่า ว่า ว่าผมปั่นจักรยานไปโรงเรียน
อืม
บ้านบ้านเพิ่นอยู่บ้านนะกันทล่มบ้านยางบ้านยางกันทล่มน่ะ
บ้านยาง ยางเณรคำนี่แหมครับ
ยางเงินค้ำนะ
อืม
เอ้ย
แม่น
ไกลเติบอยู่ได้
แต่ปั่นจักรยานไปโรงเรียน ไปกลับ
โอ้แต่ย่างเงินข้ามไปกันทะล่มไปโรงเรียนไป
สิบเอ็ดโลครับ
ไกลเติบอยู่
แต่ว่าเป็นทางลาดยาง
บ้านยางโนนคำเนาะ
แม่นครับมีย่างย่างกันทะลุ่ม
แม่น ย่านยางเส้นไปวัดหลวงปู่หมุนนั่นล่ะครับ
บ้านนั้นแถวนั้นนามสกุลเลื่อนฤทธิ์ตัว
เรือนฤทธิ์ครับ
แม่นบ่
เรือนฤทธิ์ครับ อั่น ผู้ใหญ่บ้านก็เรือนฤทธิ์ครับตอนนี้
เลื่อนฤทธิ์นามสกุลนามสกุลบ้านนั้นเลื่อนฤทธิ์เพราะว่าคนที่มาอยู่บ้านนี่เลามาจากบ้านยางน่ะก็เลื่อน
<laughs>
อ๋อ
ฤทธิ์
ผู้ใหญ่บ้านก็เป็นพี่น้องกันนี่ล่ะ <laughs>
ว่างั้นเราเอามาลำลงไงฟังไหนพยาบาลมันย่าง
เอาไปลงได้เดะล่ะ วัด วัดป่า อั่น วัดป่าวิเนนคำนั่นล่ะ เอาไปลงหั้นเดะ เอาไปลงก่อนที่อุ๋งอิ๋งจะขึ้น
อืม
เอาไปลงยี่สิบแปด ธันวาคม อุ๋งอิ๋งขึ้นสิบสองมกรา สุยกันคัก
ไผไผมักสาวน้อยก็ปีนี้บ่ต้องไปไสแล้วอยู่ศรีสะเกษเลย
ศรีสะเกษครับร้อยสี่
งาน
งานเพิ่นนั่นโอ้
สิบกว่างาน ปีหน้าอีก
อืม
ออนซอนงานเนาะก็สิตนเด้อเนาะ
สองร้อยห้าสิบกว่างานปีนี้ ปีหน้าอีก
หวานครับ
ได้อันเป็นหางเครื่องนำเพิ่นบ่
เต้นครับ
เต้นนำอยู่แม่นบ่
ลงมา คันเต้นบ่ลงปานนี้เดะครับอาจารย์
อืม
คันบ่เต้นบ่ลงปานนี้ ผมลงมาสิบสองโลแล้ว
อืม
ก่อนหน้านี้บ่แม่นยักษ์
เดี๋ยวเดี๋ยว ปิดเทอมสมัครเต้นนำเพิ่น
เออไปเต้นนะ
ไปอยู่นำหมอลำ ไปขับสมัครขับรถให้พระเอกสร้าง
โอ้
เออ
เนาะ
รถบัสตั่ว
<laughs> ขับรถบัส
ไปรถบัสแล้วดี
นี่ครับพี่น้อง นี่คือความเป็นไปเป็นมาของน้องอุ๋งอิ๋ง เคยเรียนอยู่นี่ เคยเรียนกับ อ่า ครูอนุชิต ซึ่งครูอนุชิตเป็นหมู่กับช้างจักรพันธ์ครับพี่น้องครับ เป็นหมู่กันตั้งแต่มัธยมต้นถึงมัธยมปลาย จนจบ จนติด ติดตามกัน บ่แม่นเรียนอยู่มหาลัยเดียวกันนำบ่นี่
อ๋อบ่อ่าซุมโจอี้เรียน
โอ้ซุมโจอี้เดะเนาะ
แม่นซุมโจอี้เรียน
จำผิด
เออ
เพราะว่าโจอี้ก็เป็นนัก นัก
อันนี้
นักฟุตซอลฟุตบอลคือกัน
ซุมไปกันลงก็มีโจอี้มีไผนะป้าดำเนิน
แต่ว่าซุมซุมหมู่ไปนำกันคือ คือจบเบิดเดะ
อืม
จบเบิดครับ ผมผู้เดียวบ่จบ
เออนั่นแหละมาทางนี้แหละ
อืมติ
ก็คือเรียน เรียน เรียน เรียนโลจิสติกส์ได้เดือน เดือนครึ่ง
อืม
ก็ขออาจารย์ออกมาเลย บ่ไหว
น่าจะเป็นช่วงที่มันหายจากกันไป แต่ก็เป็นเพื่อนในเฟซกันอยู่ แต่มันก็ไม่ค่อยได้ติดตามนี่แหละเพราะเออทำงานเฮาเป็นคนมักหมอลำเนาะ
ครับ แม่น
เฮาก็มักหมอลำแต่ใดเฮาก็เบิ่งหมอลำแต่ใดแต่ก่อนหมอลำใหญ่นี่ก็บ่เบิ่งดอกไปเบิ่งแต่หมอลำซิ่งแต่เป็นเด็กน้อย
พอเป็นเออพอเป็น พอเป็นหมอลำปุ๊บ อ้าว เห็นหมู่เรียนต่อ ลำไปลำมา เอ้า หมู่จบ <laughs> เอ้า เราคือสิลำโดนแท้เฮ้ย ซั้นดอก หมู่จบเบิดแล้วเดะ <laughs>
อืม
ก็เท่าซุมื้อนี้ครับ ก็ยังเป็น ก็ยังเดินทางสายนี้อยู่ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจเด้อครับเด้อ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ครับเป็นกำลังใจให้ บ่ว่าจะเป็นน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ช้างจักรพันธ์ครับพี่น้องครับ ฝากช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official อีกจักช่องหนึ่งแหน่ครับพี่น้องครับ สิขายหยังเกาะว่า
ผู้ใดขาย
ปลาแหม
ปลา
ฝากปลาไว้นำแหน่
ปลาครับปลาปลาบ้านเขื่อนว่าซั่น
ปลาบ้านเขื่อน
ปลาบ้านเขื่อนนี่มาแต่สิรินธรเป็นของคุณครูนี่แหละครับของคุณครูอยู่โรงเรียนนี่เพิ่นก็
ครับ แพ็กอย่างดี สูบลมออกอย่างดีพี่น้อง
เออ เพิ่นนั่นซีลมาอย่างดีอันถุงนี้ห้าสิบบาทเพิ่นว่า
ป๊าด ถุงละห้าสิบเดะนี่
อันวงสี่วงแม่นบ่สี่หรือสามวงนี่เป็นตาแซ่บคือหยังนะครับอัน
หนึ่งสอง สาม สี่
เออไปกินกินทอดกินกับส้มบักหุ่งไหมแซ่บแซ่บอันปลามาแต่อำเภอสิรินธรเพิ่นมาเป็นครูอยู่มัธยมโพนค้อเพิ่นก็หาอัน
อ้าวพี่น้อง แคปเบอร์ไว้เด้อนี่เด้อ
เออ
ไผอยากสั่งครับ
อาชีพเสริมรายได้เสริมเพิ่นครับ
ปลาบ้านเขื่อน โทรสั่งได้เลยครับพี่น้องครับส่งทั่วประเทศครับพี่น้อง
อืม อืม
ห้าสิบบาท
เออห้าสิบบาทฝากแหน่เด้อครับเด้อ
กินได้ กินได้ห้ามื้อเดะนี่
เออเดี๋ยวสิมื้อแลงสิทอดไปฝากพระเอกซะ
โอเคเตรียมข้าวเหนียวไว้ท่า
นะครับฝากเพิ่นบ่ เอาไว้หลายๆเด้อห่ามันเค็มบ่เค็มเด้อล่ะมันแซ่บว่าซั่นนะครับเออฝากแหน่เด้อครับฝากของผลิตภัณฑ์ของคุณครูอ่าพิชยานะครับช่องทางการติดต่อเพิ่นนะครับมี
<laughs> อืม ครับ
ไลน์ มีเบอร์โทรนะครับปลาบ้านเขื่อนนะครับปลาเขื่อนแท้ๆเขื่อนสิรินธรนะครับจังหวัดอุบลราชธานี
อืม มาแต่อุบล
นะครับ โอเคครับขอบคุณ
โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครูอนุชิต ขอบคุณแม่ครูนะครับ สุครูหยังเกาะฮึ
คุณครูนันนะคะ
คุณครูนันนภัสนะครับ พี่น้องครับ ทั้งสองท่านนี้เคยสอนน้องอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องครับ นะครับ อบรมอย่างดี จนได้เป็นดาราซุปตาร์ แล้วก็เป็นขวัญใจแฟนเพลงทั่วประเทศของของเมืองไทย
ครูก็เป็นเอฟซี
คุณครูเป็น เอฟ ซี ครับ ซุมื้อนี้ครูเป็นเอฟซี
คุณครูเป็นเอฟ
ครับพี่น้องครับ
ซี
อืม
ตอนแรกๆกับขอบตาดำคือเขาว่านะ
อืม ตอนแรกแรกก็ขอบตาดำว่าติ ทีมงานขอบตาดำเดะนี่พี่น้อง <laughs>
นี่มันบ่หลับบ่นอน
บ่หลับบ่นอนก็มีนะครับพี่น้อง เอ้า ฝากไว้นำแหน่ก็แล้วกันครับ พ้อกัน พ้อกันคลิปหน้าครับ อยู่ที่บ้านหนองคู ตำบลจาน อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษครับผม บ่ไหวแล้วนะครับ ขอไปงีบก่อนนะพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ